โบโบบังไหม บังไหมโบ โบบังไหม
อย่าล้ำหน้าเยอะ
ติดไหมโบติดไหม อย่าสั่นดิ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นการประชุมนะเตรียมการจัดงาน วันที่ สิบสอง สิงหาคมในปีนี้นะ ซึ่งก็เป็นวันครบรอบ พระชนมายุ เก้าสิบ พรรษาใช่ไหมนะ ก็จัดงานวันนี้ก็เป็นการประชุมหารือรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็มีหลายกิจกรรมหลายวาระด้วยกันนะครับ ก็เป็นการดำเนินการต่อเนื่องนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ มีอะไรไหม
ท่านนายกเห็นท่านผู้ว่ามาพบนายกมารายงานเรื่องอะไรพิเศษ
ใครนะ
ผู้ว่ากทมค่ะ
ผมเรียกมาถามเรื่องโควิด ว่าจะทำยังไง ในเรื่องที่มีคนร้องเรียนโน่นนี่เข้าไปถึงต่างๆ ถ้าก็รับไปจะไปดูแลรายละเอียดให้เพิ่มมากขึ้นนะ มันมีปัญหาหมดอะ คือบางทีมาตรการที่ออกไปแล้วบางที ก็ไม่ได้ฟังว่าจะต้องทำอะไรยังไง บางทีก็ทุกคนก็ อ่านจากโซเชียลไง มันก็เลยไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆช่วยกันชี้แจงด้วยแล้วกัน มาตรการเจอ เจอแล้ว เจ็บแล้วจบเลยใช่ไหม เจอแจกจบ นะ เจอแจกจบ บางทีก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือเจอเจอแจกจบ ใช่ไหม ก็เขาอธิบายหมดแล้วอ่ะ ไม่ต้องไปซักต่อแล้วมันคืออะไร ผมก็ฟังเขาพูดมาหลายเที่ยวแล้วแหละนะ ถ้าตรงกันมันก็ไม่มีปัญหาหรอก ไม่ต้องไปลำบากและยากเข็น นะ มันเดือดร้อนมากก็แจ้งมานะ มีอะไรอีก คุยเรื่องอะไร คุยเมื่อไหร่ คุยทำไม แล้วคุยเขาเรื่องอะไร ทำไม มันเป็นเรื่องครม.ไม่ใช่เหรอ เขาเป็นเรื่องเขาหาเรื่องกันอยู่ยังไม่เกี่ยวข้องอ่ะ อย่ามาปนกันอย่าเอาทุกอย่างมาปนกันจนเละไปหมดทำอะไรไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ทุกคนต้องเตรียมตัว เตรียมตัวให้พร้อมรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกข้างนอกเขาบ้างดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง แล้วมันมีผลกระทบกับประเทศไทยอย่างไรบ้างนะเราจะ กลุ่มของเราตัวของเราประชาชนแต่ละกลุ่มจะเดือดร้อนอะไรบ้างรัฐบาลก็พยายามจะเอาเหล่านี้ มาคลี่คลายสถานการณ์ให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะแต่ถ้าให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนพอใจมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะต้องทำให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะ บรรเทาความเดือดร้อนให้มากที่สุดนะ ในเกณฑ์ที่รัฐบาลสามารถยอมรับได้ งบประมาณที่มีอยู่ แล้วก็ตัวบทกฎหมายอีกหลายตัวนะ วันนี้ก็ต้องเตรียมตัวเรื่องของ ที่เป็นสำคัญที่สุดคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของราคาพลังงานก็ขึ้นทุกวันก็เห็นตัวเลขอยู่แล้วใช่ไหม ต้องหามาตรการที่เหมาะสมนะแต่จะจะดูแลได้ถึงเมื่อไหร่ก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีถ้ามันยืดยาวไปมันก็ต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างต้องช่วยกัน ช่วยรัฐบาลบ้างนะช่วยประเทศชาติกันบ้างสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ก็บังคับใครไม่ได้ ขอให้คนประหยัดเรื่องการใช้พลังงานให้มากที่สุดนะโดยเฉพาะการใช้รถเท่าที่จำเป็น นะเพราะว่าราคาน้ำมันมันสูงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะเราก็ดูแลไปได้ ระดับหนึ่งแล้ว นะถ้ามันสูงขึ้นกว่านี้มากไปเรื่อยๆเราจะทำยังไงงบประมาณเราก็มีจำกัดอยู่เท่านี้นะอย่างอื่นจะเดือดร้อนตามไปด้วยหรือเปล่า เข้าใจไหมเพราะนั้นก็เนี่ยที่มาเรียกเวกๆอยู่นี่กับอีกพวกอีก นะโอเคนะเข้าใจนะ เรื่องอื่นอย่าเพิ่งเอาปัญหามาเยอะนักเลยนะผมก็ทำให้ทุกอย่างอยู่แล้วล่ะ โอเคนะ
แล้วอย่างเมื่อวันศุกร์ไปทานอาหารถึงฝีมือลุงป้อมเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหมคะท่าน
อร่อย